ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ใช้วิธีการล้างหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามันหนาวนะครับ สวัสดีนะครับผม 4 ทุ่มเนาะของฟินแลนด์ สภาพอากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ตอนนี้อากาศลงกะบ่หลายนะครับ ลงประมาณ 14 องศานะครับ ก็ใกล้สิหนาวนะครับ อยู่แคมป์นะครับ นี่นะครับ กับฟีลนี้นะครับ อาบน้ำแล้วนะครับผม กินข้าวหัวแต่แล้วนะครับ ส่วนข้าวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปว่ามีอิหยังแหน่นะครับผม กะแซ่บอยู่ คิดฮอดเฮือนเติบหนึ่งนะครับ เหมาะเลย อันนี้ทำการรีวิวแล้วก็อินเทอร์วิวให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นตึกที่อยู่นะครับ นี่ข้างหลังนี่นะครับ นี่เป็นตึกที่อยู่นะครับ กะหนาวๆนะครับ ร้อนๆนะครับ ข้างในกะอุ่นๆนิดๆนะครับ แต่ออกมาข้างนอกคือว่า 14-15 องศานะ ตอนนี้นะ 4 ทุ่มนะครับผม สำหรับคนบ่เคยมานะครับผม มาใหม่ๆนะครับ กะสิฟีลอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสน ผลสนเนาะ หลายคักนะครับเนี่ย งานก็ยังบ่ได้เฮ็ดนะครับผม ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องคนอีสานได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ปีหน้าจั่งว่ากันนะครับผม ให้ได้มาก่อนเด้อนะครับ
ชีวิตหยังกะ
ชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะ นี่เด้อ อาหารมื้อแรกอยู่ฟินแลนด์นะครับทุกคน กินร่วมกันจั่งซี้นะครับ ก็บ่อันสงวนสิทธิ์บ่ถ่ายหน้านะครับ <laughs> ก็นั่งกินนี่ ผมก็กินอยู่นี่ <laughs> ส่วนหม่องอยู่หม่องเซา เดี๋ยวรีวิวให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย พรุ่งนี้เช้า เช้าวันใหม่แล้วนะครับ ก็เวลาประมาณตี 5 นะครับ ตอนนี้ก็ตื่น ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ใช้วิธีการล้างหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามันหนาวนะครับ ก็หนาวนะ เดี๋ยวยังไงก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ แล้วก็รอ ตอนนี้รอนัดรวมตัวกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะประชุมเรื่องกับนายจ้างนะครับ ป่ารอบๆบ้านนะครับ รอบๆที่พัก ไม่มีอะไรหรอกนะครับเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าต้นอิหยังเด้อพ่อแม่พี่น้อง หนาวนะครับ ผู้ใดมากรุณานะครับผม กรุณา กรุณาเอาเสื้อผ้ากันหนาวมานะครับ สำหรับคนไทยแนะนำเด้อนะครับ ยามเดือน 5 เดือน 6 นะครับ เดือน 5 เดือน 6 ดอกไม้ บักไม้กำลังออกนะครับ แนะนำเด้อ อันนั้นก็เป็นตึกหม่องผมพักนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ออกมาก็ได้ใส่เสื้อหลายชั้นอยู่ เพราะว่ามันหนาวนะครับ <laughs> ก็บ่คือไทยเฮาเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับผมก็รีวิวภายนอกนะครับ ส่วนภายในก็ค่อนข้างเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็สิรีวิวให้หลายบ่ได้นะครับผม ก็เป็นการในเรื่องของกฎหมายของการถ่ายคนอื่นออกกล้องนะครับ ผมก็มาได้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาอิหยังมาฝากนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อ เดี๋ยวเทื่อหน้านะครับ มาพ้อกันใหม่นะครับ กับคนอีสานมาอยู่ฟินแลนด์นี่ ครั้งแรกที่บินผู้เดียวนี่ ที่รู้สึกแล้วก็เป็นอยู่จั่งใดนะครับ ก็สิถ่ายทำวิธีการ วิถีชีวิตให้เรื่อยๆนะครับ ว่าเฮาอยู่จั่งใด เฮาอยู่กินจั่งใดนะครับผม มื้อนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย